สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามแลงๆ พี่น้อง
ไปเก็บ สบายดีป้าลุง
สิไปไส
สิเก็บหมากพริก
คือได้ถุงใหญ่แท้นี่
ถุงใหญ่กว่า
ฮะ เข้าสวนพี่น้องมื้อนี้ บุกสวนเฒ่าแม่ เพิ่นว่าให้เข้าเก็บเอาหมากพริกเมือไว้กินเพิ่นว่า
สบายดีพี่น้อง เก็บหมากพริกไปตำแจ่วจ้ำพี่น้อง อึดของกิน
คือสุกหลายแท้เนาะ
หมากสุกหมากดิบเอาเบิดบ่
เอาหมากสุกนำ เอาแต่หมากแดงๆ
เอาแต่หมากแดงค่ะ
หมากเขียว หมากเขียว
ปลูกใส่คือเนาะ ตำหมากสุกแล้วหมากดิบ
หนูน้อย สบายดีป้าลุง
สวัสดีป้าลุง สวัสดีป้าลุง
ได้อย่าบ่ายเด้อลูกเด้อ หมากพริกนะเด้อ อย่ามันฮ้อนมือเด้ ทางหลังก็สิเป็นต้นชาเขียวโออิชิพี่น้อง
ชาโออิชิ
เอาต้นนะหันได้หนูตัดแล้ว ฮะ คือเห็นอยู่วานนี่ มันแก่แล้วบ่คือตัด โออิชิใส่ต้มไก่พี่น้อง
โออิชินี่ค่ะ
นี่นี่โออิชิ ต้นโออิชิ โดย
อันนี้บ่ อันนี้
โดย แล้วอย่าบ่ายเด้อลูก
โออิชิ
โออิชิ โออิชิ
แบบของกินเลยบ่
เอ้า หมูแดงเรา หมูแดงไฟคือหลายแท้ ใช่มอดไปทางไหนล่ะ ใหญ่ควายบ่
น่ะยังหากับผู้ชมกิน
หมากพริกก็กำลังงามพี่น้องเอ้ย
งาม
เด้หมากนี่ครับ คือบ่เก็บอันนี้ ไอ้ดำน่ะเก็บบ่ได้เบิดเด้เนี่ย เนี่ยนี่ โว้ย ส่องมึงดู ส่องมึงทางพื้นน่ะ นั่น เห็นบ่
เฮาบ่เห็น
สายตาบ่ดีเจ้านะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย อากาศก็สิฮ้อนแหน่จักหน่อย ยามแลงก็ได้ อบอ้าว
38 องศา
38 บ่ตอนนี้ อุณหภูมิ 38 องศาพี่น้อง เกือบ 40 ปาดเถอะ
40 นี่ปู้ยัน ปลากระโตเลย
40 นี่บ่มีบ่อนอยู่โลด
40 นี่สุกเลย
ต้นนี้ก็ยังได้ดำนี่ ต้นทำอิดนี่ เจ้ายังเก็บบ่เบิดเลยนี่ นั่นแหละ ง่าแถวนั้นแหละ เปิดเบิ่งคักๆ หยังซะนะ แดงจึ่งขึ่งอยู่อันใด
มันเน่า
เน่าก็เก็บ นั่นแหละ
มันเน่า
เน่าก็เก็บโลด
ฮะ ผักขมเนี่ยแหละ
ผักหม ขอขมได้บ้านเฮาเอิ้นผักขม ผักขอขมนี่
เฮ้ย ผักขม
เก็บผักขมไปฝากย่า ย่าข้างบ้านเพิ่นจะไปอ่อม
ฮะ ฮะ เนี่ยบอกว่ายังไงน่ะ
ผักขมนี่ มีเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกเนาะว่า วิตามินสูง เพิ่นว่ามีวิตามินสูงเด้
เฮาคือบ่มักกินวะ
โอ้
เฮาคือบ่มักกิน
นั่นแล้วเจ้าจังบ่อ้วนนะ หนูน้อยกินผักขมหลายๆเด้อลูกเด้อ นี่แหละนี่ บ่ ผักขมพร้าวบ้านเฮาเอิ้นนี่ งามอีหลี
ไปหยับมาบ่มี
เออ ซื่อผักขมซื่อๆ แต่ว่าบ่ได้ขม
พอละ
โดย
ข่อยอะหยำ กินข้าวปุ้นหยำไปหยำมาหยำผักสีขาว
กินโลดแล้ว
ผักกะหล่ำแหละ
จังใหญ่ไว
เฮามีแต่กินผักกะหล่ำ ผักบง
เจ้าน่ะบ่อยากกินผักหนูน้อยนะ ไอ้ดำมากินหลายๆเด้อผักนะ
โอ้ย
วิตามินสูง ผักขมพร้าวนะ
หมูแดงปะ
อ่อมก็ได้พี่น้อง ลวกกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บ
หมูแดง หยำไปหยำมา
งามงามผักขมพร้าวนะ
เจ้าก็บ่ฉลาดจักดิ
ว่าฉันโง่เหรอ
เฮาก็สั่นอ๋อ เฮามันจะบ่ครบเฮา วะ
หมากหางนกยูง หมากพางแห้งหมดแล้วพี่น้องในทางนี้
มันคือแห้งวะ
กินบ่ทัน คันสิขายก็บ่มีผู้ซื้อพี่น้อง ตอนมันอันยังอ่อนนะ ก็เลยแห้งคาต้น
เฮากินกับบ่าวซินกดเสะ
อันนี้สิเป็นมะเขือคืน เขือคืน
เฮาว่ามะเขือเทศบ่
ฮะ
เออ มะเขือ
เขือคืน ผักเสริมก็งามงาม
ตะบะสุดุคุใจ เด็ดเอาได้บ่นี่
บ่มีงัวแม่มานพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้กินน่องงัวปีนี้ แต่เก่ายามนี่เริ่มได้งัวน้อยแล้ว
เฮาเห็นงัวไผจะได้ลูกมันน่ะ
มาใส่
มันได้เฮาเบิ่งเขต
ซ่องไผนะ งัวเขาเจ้า งัวเขาปะ
ได้ อันโตดำๆ ได้ หนวดแม่มันสีขาว
คือบ่เก็บซะหนูนั่นน่ะ หมากพริกแดงน่ะ เก็บแล้วจะมันสิแห้งคากกได้น่ะ มันสุกแล้ว
สุกหลาย
เก็บแล้วดำ จักหน่อยมันสิแห้งคาต้น หนูน้อย ระวังงัวเด้อลูกเด้อ แม่ติงแม่นอยู่ในเฮือนน่ะบ่ งัวก็เข้ามาแต่เว็นแต่เว็นมื้อนี้ วนอยากเข้าสวน มันจะไข่เนี่ยหนู เจ้าบ่เมือบ่ งามขนาดมันจะไข่เพิ่น <laughs> สวนเฮาโลดบ่งามปีนี้ มันจึงไข่ บ่ค่อยงามปานใด
ฮ้อนค่ะพี่น้อง
ฮ้อนเนาะ
เหงื่อออก นี่น่ะต้องมันตาย
เขาบ่ได้เตะบานบ่ลุง เขาบ่ได้เตะบานบ่ วันจันทร์พุ้นว่าซั่น เพิ่นจักสิเตะบานอีก เจ้าสิเชียร์ข้างใด วันจันทร์นะ จังหวะ ข้อยก็บ่ฮู้ครับ
บ้านเธอก็มีเหรอนะ
คันบ่ถามลุงแพทย์พุ้น
มันบ่ฟังพระฟังคนน่ะ
<laughs> น้องมอสน่ะลงไปถ่ายอยู่สวนลุ่ม
มดแดงน่ะ
เจ้าน่ะไปถ่ายสวนลุ่มพุ้นมอส อุ้ย <laughs> เป็นตาหัวขนาด เห็นหวามสุกเก็บมา
มันบ่ได้เรื่องไหน พวกเก็บอยู่หลุมแดง
หมดครบคัน
หึ
ว่าไปเก็บอยู่หลุมเปิดลาย
เนาะ
เอาแต่พริกอันนี้
เอาแต่พริกอันปุ้มบ่
เผ็ดเลยพี่น้อง มื้ออื่นนัดน้องดำมา
นัดไปไส
นัดน้องดำไปขายหมากพริกอยู่ตลาดนัดมื้ออื่น
เพิ่นเก็บหมากพริกไว้แล้วบ่นี่
เก็บไว้นะ ยังสิเมือถามแม่ก่อนว่าไปหรือบ่ไป
เปิดไดได้ไหมเนาะ เปิดไดหดไหม
เฮาสิหดเอง
ให้ดำหดนะ
เก็บแล้วก็ต้องหดพี่น้อง บัดนี้น้องดำสิหดสวนต่อ
โอ้ มันหลุดนะเนี่ย
หลุดอยู่ไส เด้นะ มันมาอยู่นะ อย่าขดมันหำ อย่าขดหม่องมันหักทบนะ ใช้หม่องมันทบนะ เอาออกนะ ผักแป้น
บัวอยู่นู่น เปิดที่นี่ได้เลย
ต้นบวบหากะแตก
บ่แห้งจ้ะ
โอ้ย บ่ทันใจแล้วข่อยบัว
ฮะ คอกะขาดนะบัว คอปูด
พอแล้วฮะ มันอะไรมันล้นแล้วก็ โอ้ย ต้องกอกใส่ซะดอก
อันนี้ก็สิเป็นผักมะแงะพี่น้องเนี่ย ใส่แกงหน่อไม้สุดยอดเลยเนี่ย
กินกับตำบักถั่ว
ตำบักถั่วผัก
กินตัวดำนะ เอาใส่อีก คุดำนะ ฉันอันนี้แน่ มองหมากบวบไหมครับ บวบมังกรไม้นะ พุ่นสีทางนั้นแน่นะ เหง้านะ เฮ้ย เหง้าบวบทางนั้น เออ ให้มันถืกเหง้าบวบนะติเฮ้ย
มันบ่มีเทิง
ขนาดนั้นน้อยๆนะ น้อยๆนะ ทางหน้านะ
นี่บ่
พัด
พัดอยู่บ่ ว่ามันเป็นสายใด มันต้องไปทางไกลเนาะ
ต้นบักนัด ต้นข่า หัวไชไค พี้เหง้าหนึ่งพี่น้อง เพื่อสิแล้วสิบ่น หากะเคิ่งบ่ทันแล้ว ลาเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามแล้วก็มาเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว สบายดี